สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มี figure ของ ryoki shiki นะครับ เป็นตัวละครนางเอกในเรื่อง kara no kyoukai นะฮะ ก็เพิ่งได้มาวันนี้ ราคาประมาณ สองพันแปดร้อย ครับ อ่า ก็ดูตามกล่องนะครับ กล่องสภาพโอเคมาก ไม่มีรอยบุบรอยย่นยับอะไรมา ไม่มีตำหนิอะไรฮะ เอาง่ายๆ อ่า ก็ดูหน้ากล่อง แล้วก็นี่ก็คือชื่อเรื่อง kara no kyoukai กับชื่อบริษัทที่เป็นคนผลิต figure ของ ryoki นะครับ ก็ดูตามนี้เลย อืม อ่า แล้วตรงนี้ก็คือมุมด้านบนกล่องนะครับ บอกตรงๆว่าแกะยากมาก กล่องแน่นหนาโอเค ด้านหลังกล่องก็เป็นพวก อ่า รูปมุมมองของ figure ของ ryoki นะฮะ ต้องขอโทษด้วยที่ไอ้นี่ก็ใช้โทรศัพท์ iPhone ถ่ายก็เลยภาพอาจจะไม่ชัดบ้าง ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะลองพยายามหากล้องดีๆ มีคุณภาพมากกว่านี้นะครับ ก็นี่ก็ชื่อบริษัทเหมือนเดิม ชัดเจน ใต้กล่อง อ่า ก็ดูตามนี้นะครับว่ามันเป็นกล่องที่เพิ่งได้มาวันนี้ อ่า ทีนี้ก็มาถึงภายในกล่องบ้างข้างใน ภายในกล่อง ตอนแรกนี่ผมยังลังเลอยู่ว่าจะเอา ryoki shiki ดีไหม เพราะว่าช่วงนี้ทั้งเกมทั้งอนิเมะ หนังสือการ์ตูนออกเยอะมาก งบก็เลยมีจำกัดนะฮะ แต่ก็โอเค ตัดสินใจซื้อ ryoki shiki มาจนได้ครับ ก็ข้างในกล่องก็มีกล่องใสห่อหุ้มอีกทีนึงครับ แน่นหนาดี ป้องกันการกระเทือน ภายในกล่องโอเคมาก หลักฐานที่แบบว่าดูว่ายังไม่มีใครแกะก็มีสติกเกอร์ติดไว้ สวยครับ สวยใช้ได้ ภูมิใจมากเลยอันเนี้ย อ่า ต่อไปก็ได้เวลาชำแหละ ryoki แล้วครับ ต้องขอเวลาหน่อยฮะ เพราะว่าข้างในกล่องที่เป็นแบบกล่องผนึกข้างในของ ryoki นี่มันค่อนข้างที่จะแข็งแล้วก็แกะออกยากมาก ผมต้องค่อยๆแกะสติกเกอร์ใส่ที่มันติดอยู่ตรงมุมขอบกล่องนะฮะ แล้วก็มีรอยจุด เนี่ยยากมากเลย เวลาแกะกล่องที ก็รับประกันได้ว่าสินค้าภายในที่เป็น figure ของ ryoki ไม่มีทางแบบ ได้รับแรง ได้รับผลกระทบอะไรมาก จากแรงกระแทกภายนอกฮะ นี่เป็นรีวิวครั้งแรกของผมเลยนะครับ พี่น้อง ถ้าเพื่อนๆคนไหนเคยเห็นรีวิวที่มีคุณภาพกว่านี้ก็ เอามาให้ผมดูบ้างก็ดีนะครับผมครั้งแรกของผมเลยที่แบบทำรีวิว figure ครั้งแรกครับ ก็ลองศึกษาวิธีรีวิวของคนอื่นมาดูก็ โอ้ย ผมยังสู้คนอื่นเขาไม่ได้ฮะ อ่า ทีนี้ก็แกะมาเรียบร้อย อ่า แสงไฟที่ใช้ส่องตัว figure ryoki นะครับ มันเป็นไฟนีออนสีออกขาวฮะ ทำให้เสื้อของ ryoki ออกจะเป็นสีซีดไปหน่อยครับ ความจริงแล้วเสื้อ figure ของ ryoki shiki นี่จะเป็นออกแนวสีชมพูอ่อนๆฮะ ก็ดูตามนี้ครับ จะเป็นสีชมพู แล้วก็มีลายโทนสีด้วยครับ ผมชอบตรงที่แบบ เสื้อของ ryoki นี่จะมีลายดอกไม้ แล้วก็แบบลงลวดลายที่รายละเอียดใช้ได้ แต่ผมไม่ชอบตรงคอ ryoki มากเลย คอของ ryoki shiki ยาวไป บอกตรงว่าเป็นจุดที่ผม ว่าเป็นตำหนิที่สุดละ อ่า ต่อไปก็ ถึงเวลา ชูดาบ ดาบของ ryoki ครับ แล้วก็ตัวของ ryoki shiki ฮะ กลิ่นความใหม่ของ figure นี่ออกมาหึ่งเลย เนื้องานนี่ เนื้อพลาสติกนี่มันไม่แข็งนะฮะ มันออกจะแบบอ่อนไปด้วยซ้ำ เวลาผมจับนี่ผมรู้สึกได้เลยว่าแบบมันยืดหยุ่นดีกว่าแบบพลาสติกธรรมดา ถือว่ามีคุณภาพมากครับ อ่า แล้วต่อมาก็มีฐานวาง แล้วก็มี รอยต่อเชื่อม ส่วนใหญ่นี่มันเป็นขนาดของ shiki นี่จะเป็นสเกลหนึ่งต่อเจ็ดฮะ ถือว่าเป็นสเกลที่ค่อนข้าง สูงใช้ได้ แต่ความสูงกี่เซนนี่ผมยังไม่ได้วัดนะครับ ต้องขอโทษด้วย แต่ก็ถือว่าสูงใช้ได้เลยครับ รายละเอียดของ figure ก็คือ สมบูรณ์แบบมาก ผมชอบมากเลย ถ้าเทียบกับ figure ตัวอื่นๆที่ผมมีนี่ผมว่า รายละเอียดของเสื้อผ้าของ shiki นี่ถือว่าดีที่สุดแล้วครับ อ่า ต่อไป มาดูซูมใกล้ๆบ้าง ตั้งแต่หัวของ shiki ทรงผม อ่า ใบหน้า ชุดกิโมโน ลายดอกไม้ครับ ไอ้นี่ถ้าเกิดมองใกล้ๆจะเห็นเป็น ลายดอก บนเสื้อกิโมโนนะฮะ ไอ้ตรงนี้อาจจะเป็นเห็นเป็นสีขาวๆ แล้วก็ฐานวางตรงเท้า ข้อเท้านี่สวยมาก สมจริงสุดๆ อ่า แล้วก็ด้านหลังที่เป็นปลายกีบกิโมโน พลิ้วไหวมาก เหมือนมีลมพัดเลยฮะ ดูบรรยากาศแล้ว สวยครับ ผมชอบมาก ด้านหลังรายละเอียดชัดเจน เสื้อผ้า อ่า ก็อย่างที่ว่าครับ ใช้กล้อง iPhone ถ่าย มันอาจจะทำให้คุณภาพภาพเสียบ้าง ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ นี่ฮะ สังเกตดีๆ จะมีลายดอกขาวๆอยู่บนชุดกิโมโนฮะ รายละเอียดนี่ยอมรับว่าสุดยอดมาก บริษัทนี้ที่ผลิต ครับ ข้างในฮะ ข้างหน้า หน้า หน้า ฮ่า เบลอไปหน่อยขอโทษนะครับ เพื่อนๆ ถ้าเกิดคนดูอยู่ อาจจะรู้สึกเสียความอรรถรสในการดูไปนิดต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่า แล้วก็ดูเรื่อยๆ อ่า ผิวเนื้อชิกินี่ไม่ใช่สีเหลืองนะครับ สีเหลืองนี่มันมาจากแสงไฟนะฮะ ผิวนี่แบบผิวรายละเอียดออกผิวออกสีชมพูอ่อนๆนะฮะ ผิวเนียนครับ คล้ายๆผิวของโทวะเอริโอฮะ อ่า แล้วก็ตรงมือจับดาบนี่ถือว่าโอเครายละเอียด บริษัทที่ผลิต figure นี้ผมว่าเขาค่อนข้างที่ใส่ใจรายละเอียดปลีกย่อยเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ดูตามนี้ฮะ ทั้งปมผูกเชือกนี่ยังเหมือนมาก เหมือนผูกเชือกจริงๆเลย เสียแต่ทรงผมที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่กับคอที่ผมว่าแบบคอยาวไปนิด นอกนั้นถือว่าโอเค กีบกิโมโนผิวไหว เท้าชิกิเป๊ะ ชอบมากครับ นี่นี่เห็นไหมฮะ มี มีแบบรอยนูนของนิ้ว รายละเอียดของนิ้วเท้า นิ้วมือนี่แบบ คือสเกลเขานี่ทำออกมาได้สมจริงมาก อ่า ส่วนแผ่นหลังของชิกินี่ ถ้าเกิดดูไกลๆแบบดูในภาพรวมจะสวยนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจหาซื้อ ryoki shiki ตอนนี้ผมว่าก็ยังมีขายอยู่นะครับ ของเอ่อที่ผมเคยเดินเจอก็คือแถวสยาม แล้วก็โฮบี้มอลนี่ผมไปซื้อที่โฮบี้มอลล์นะฮะ ตรงหมอชิด แต่ก็ต้องสั่งจองไว้นะครับ ส่วนใหญ่พวก figure พวกนี้มันจะต้อง pre-order อ่าครับ ก็ผมก็นำเสนอได้เพียงเท่านี้ครับ